ครับสวัสดีครับ ดูลูกไม่รู้แม่ไก่แม่นี้นะครับ แม่เดือยนะครับแม่ตัวนี้อายุ ห้าหกปีนะครับอายุเยอะมากนะครับ ก็ยังให้ลูกอยู่นะครับ ไข่ทั้งหมดแปดลูกนะครับแล้วก็ออกมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับแล้วก็ ไข่ที่เหลือครับยัง ยังเจาะอยู่นะครับยังเจาะอยู่นะครับผมก็ได้ เอาใส่ในตู้ฟักนะครับตู้ฟักไข่นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาตัวแห้งๆแล้วก็จะ จับมาใส่เขาตอนกลางคืนนะครับ เพื่อให้เขาเลี้ยงนะ แตกมาอีกสัก สองตัวเนี่ยผมก็ดีใจแล้วครับคอกหนึ่งให้ได้สักหกตัวนะครับ ไข่แปดลูกนะครับได้สักหกตัวนะครับผมก็ดีใจแล้วครับ เป็นลูกพ่อจรวดนะครับลูกกระเจี๊ยบชุดชุดนี้นะพ่อเขาครับเป็นพ่อจรวดนะครับ เดือยงงนะครับแม่นี้นะครับ มีเดือยแบบนี้ก็ ฟักไข่ก็ไม่แตกนะครับฟักไข่ดีด้วยซ้ำไปนะครับ ครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ หนุ่มๆขึ้นฝูงนะครับ มีสองตัวนะครับเดี๋ยวพาไปชมครับผม ครับไอตัวเทาเนี่ยครับ มันมีสองตัวพี่น้องนะครับก็คือ ตัวเนี้ยครับตอนแรกอะนะครับ ผมติด ลูกค้าไว้นะครับ แล้วพอถึงเวลาที่กำหนดนะครับเขา ไม่สะดวกนะครับ ก็เลย ยกเลิกในที่ตกลงกันไว้นะครับ นี่ มันมีสองตัวครับไปตัวแล้วครับไอตัวด่างไปแล้วครับตอนนั้นนะครับ นี่แต่ตัวนี้นะครับผมก็ยัง ไม่ได้แบ่งให้ใครไปนะครับตัวนี้นะ เพิ่งจับครอบเมื่อวันสองวันเนี่ยครับ ยัง ยังไม่สู้นะครับลองแย่ๆนะครับยังไม่สู้นะครับ ยังกลัวๆคนเพราะตัวเนี้ยมันมันโตหลังบ้านนะครับแล้วก็ มันไม่ค่อยคุ้นกับคนนะครับ เป็นไก่ที่จะติดเปรียวๆนิดนึงนะครับแต่ก็เริ่มวันนี้เริ่มดีขึ้นนะครับ วันแรกมาเนี่ยครับเอาข้าวให้กินเนี่ยครับ กระป๋องกระป๋องกระจายเลยครับตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ เริ่มเริ่มจะสงบมากขึ้นไอ้พวกนี้พอเลี้ยงสักอาทิตย์หนึ่งนะครับมันก็จะดีขึ้นเองนะครับ ความเปรียวความแห่ก็จะหายไปนะครับเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะ ดีขึ้นเยอะนะครับตอนแรกเนี่ยยัง วันก่อนนะครับเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ เข้าไปหาอย่างเงี้ยนะครับดิ้นทุรนทุรายนะครับหัวมงหงอนเหงินพังหมดนะครับ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะนะครับเริ่มเริ่มจะ คุ้นแล้วครับเริ่มจะคุ้นแล้วว่า นี่ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ชุดพี่ยังมีผลงานนะแล้วก็เป็น ตัวแม่หลักพ่อหลักอะไรเนี่ยครับ นี่ครับมาชมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมแปะไปหน่อยครับ ตัวนี้นะ แปะไปประมาณสัก สิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับ แต่ตัวนี้รอยไม่โตนะครับรอยรอยเป็นรอยทางเหนือนะครับ แต่ ช่วงชกเขาอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองร้อยห้านะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ สองร้อยสาม สองร้อยสี่นะครับ สองร้อยสามแก่ๆนะครับ ติดผอมๆนะครับปล่อยไก่ปล่อยฝูงครับ จะผอมเพราะว่าไม่ค่อยกินข้าวนะครับติดแต่ตัวเมียนะครับพาตัวเมียก๊อกทั้งวันนะครับ พอเขา เอามาครอบสุ่มนะครับสักสองอาทิตย์นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเนื้อจะก็จะขยายขึ้นนะครับ แล้วก็จะบึกขึ้นนะครับปั้นขาก็จะกลมขึ้นนะครับ หน้าอก ก็จะขยายขึ้นนะครับ ตะเกียบ หลังก็จะ คือ ตอนนี้เนื้อก็จะไม่มีครับง่ายๆนะครับ แต่ไก่ยังอ่อนนะครับยังขยับได้อีกนะครับ รอยชนประมาณสักสองห้าสองหก ตัวนี้เป็นลูกแม่แก่นะครับแม่แดงปักขาดนะครับนี่ พ่อพ่อตัวหลักนะครับก็คือพ่อจรวดนะ นี่ครับ รอยเล็กครับตอนนี้นะครับ เอาดูตัวนะครับ ตัวนี้สีเขียวนะครับสีเขียวปัดเลยครับ สีเขียวนะครับกล้องผมไม่ค่อยชัดนะ สีเขียวนะครับแต่รอยทางเหนือเหมือนกันนะครับ อ่าเต็มร่างน่าจะได้ประมาณสองห้านะครับสองสี่สองห้านะ ครับผม ตอนนี้ก็สองสามนะครับน้ำหนักสองสามนะครับ ตัวนี้คนละพ่อกับไอ้ตัวแดงนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเป็นเป็นพ่อเขียวๆนะครับ ตัวนี้จับกลับมานะครับจากบ้านป้านะครับ ตัวนี้ก็แปะไปหน่อยครับแปะไปประมาณสักสิบนาทีนะครับแปะไปหน่อยนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ เอามาครอบใหม่นะครับไอไอตัวพ่อ ญี่ปุ่นก็มาเลาะ ไปหน่อยหนึ่งดีผมเห็นทันนะครับยัง หงอนไม่เปิดเท่าไหร่นะครับ รอยทางเหนือนะครับไอตัวนี้นะศีรษะครับสวยครับเป็นไก่สวย ขนเขินเงาวับเลยครับเขียวปัดเลยครับแข้งดำปักดำ แข้งดำปักดำนะครับ มาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น พ่อจรวดนะครับพ่อจรวดนะครับผมสีมันพ่อจรวดเลยครับนี่ครับ ตัวนี้สองร้อยเจ็ดนะครับสองร้อยเจ็ดนะครับหางยังไม่สุดนะครับหางยังไม่สุดนะครับ สองตัวนี้นะครับตัวเขียวกับตัวเนี้ยนะครับ กับตัวแดงครับสามตัวเนี้ยครับตัวบ้านป้านะครับ ตัวบ้านลูกฟาร์มนะครับ จับกลับมาพร้อมกันนะครับแต่ว่า เป็นคนละพ่อกันนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อจรวดนะพ่อจรวดครับผม คอกนี้เอาไปปล่อยหลายตัวนะครับแต่ว่าโตมามีแค่ตัวเดียวเพราะว่า มันไม่ค่อยรอดครับ มันชอบ อ่า สับกันในสวนนะครับก็คือลูกไก่ครับจะตีกันในสวนในสวนนะครับ แล้วก็ไม่ค่อย รอดครับตุยหมดนะครับ ตัวนี้แปะไปหน่อยนะครับแปะไปหน่อยนะครับตัวนี้จะบ่าเยอะครับไม่ค่อยมองหัวเลยครับตัวนี้ นะครับบ่าเยอะมากๆครับแล้วชนค่อนข้างหัวลึกนะครับ แล้วประกบนะครับบ่าค่อนข้างเยอะ นี่นี่นี่ปีกก็จะมีรอย ปะปะสะเก็ดตรงตอนเด็กๆครับเขาเขาคงจะตี อย่าแม่กันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้แบบดีรอยดีครับถ้าเต็มร่างน่าจะสักสองแปดสองเก้าได้นะครับ ครับผม ครับผมก็ไม่รู้นะว่าคลิปนี้นะครับเผลอพูด ผิดพรบกฎผู้ชุมนุมหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะปลิวอีกหรือเปล่าช่องนะครับ ถ้าเกิด ยังไงก็นะครับ ถ้าไม่สนับสนุนไก่ชนก็ อย่ามา มาใบเตือนนะครับขอร้องนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้มี ค่างวดอะไรที่ว่าเยอะแยะหรอกครับก็คือ มันก็พอได้เลี้ยง รุ่นน้องๆต่อไปครับ ไก่นะครับถ้า รุ่นพี่ไม่ไปครับรุ่นน้อง จะอยู่รอดได้ยังไงนะครับ ก็ต้อง เห็นใจนะครับเห็นใจเกษตรกรด้วยครับเห็นใจคนรากหญ้าด้วยนะ ครับผม ผมก็ทำอย่างเต็มที่ครับแต่เกิดว่า ช่องจะปิดช่องจะไปผมก็เปิดใหม่นะครับทำใหม่นะครับ ครับผมก็คือ YouTube นะก็มีข้อดีก็คือ ได้กระจายข่าวนะครับในสิ่งที่เราพัฒนาเรื่อยๆนะครับ ก็อีกเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมก็ลงทุกช่องทางนะครับลงทั้ง Facebook ลงทั้ง YouTube นะครับ ก็หวังว่านะครับ จะไม่ปิดนะครับหวังว่าจะจะเห็นใจนะครับเกษตรกรรักหญ้าไก่ชนนะครับ ครับผมก็ยังไงก็นะครับ ทักกันมานะครับทักกันมาแล้วก็ ติดต่อพูดคุยนะครับ จะปรึกษานะครับเรื่อง อนุบาลลูกไก่ก็ได้นะครับเพื่อนๆมือใหม่นะครับน้องๆมือใหม่นะครับอยากจะ เลี้ยงไก่ยังไงให้รอดนะครับเลี้ยงไก่ยังไงให้ ไม่ป่วยนะครับเลี้ยงไก่ยังไงให้ ให้เป็นรายได้อย่างเงี้ยครับก็ สามารถที่จะ ปรึกษาผมได้นะครับ ผมก็ ยินดีนะครับที่จะให้คำแนะนำ กับประสบการณ์ที่ผม ได้ กลั่นกรองและใช้เองนะครับ ผมที่ผมบอกเบื้องต้นนี่คือ ผมจะ บอกนะครับเฉพาะในสิ่งที่ผมทำแล้วผม คิดว่าดีนะครับคิดว่ามันลงตัวนะครับอะไรที่ อะไรที่ว่าดีที่ลงตัวนะผมก็จะแนะนำนะครับให้ให้ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ให้ เข้าถึงทางลัดนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ เวลาเลี้ยงเวลาทำอะไรจะได้ง่ายนะครับ จะได้มีแรงไปทำอย่างอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่า บอกวิธีการยากๆนะครับ เลี้ยงยากๆนะครับ ดูแลยากๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มือใหม่นะครับ อาจจะหมดกำลังใจได้นะครับ ผมก็อยาก ให้ มือใหม่นะครับ หาอะไรที่เป็นทางลัดนะครับ แล้วก็ ใช้เทคโนโลยีในการ support ของเรานะครับ ทำให้มันง่ายที่สุดนะครับ แล้วเราจะมี กำลังใจมีแรงทำต่อไปนะครับ ถ้าเราทำถ้าเกิดเราทำแล้วนะครับ แล้วเราเหนื่อยนะครับ เหนื่อยทุกวันนะครับ เดี๋ยวเราจะท้อนะครับ ให้เดี๋ยวเราจะท้อนะครับ ให้หาอะไรที่เป็นตัวช่วยนะครับผมผมก็ยินดีแนะนำนะครับ ครับผม ก็ยังไงก็นะครับ ทักนะครับ กันมานะครับในข้อความนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไลน์ให้ในนั้นนะครับ ครับผม ใครอยากได้เบอร์โทรก็ นะทักไลน์มาเหมือนกันครับ เอ้ย ทักข้อความมาเหมือนกันครับช่องข้อความในใต้โพสต์เนี่ยครับ ใต้คลิปเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะ ส่ง เบอร์โทรให้นะครับ แปะลิงก์ไลน์ให้นะครับ ใครที่อยากได้ Facebook ผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ Facebook ให้นะ ครับผม ครับ สวัสดีครับ